สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูต้นว่านสี่ทิศต้นนี้นะคะ ที่ดอกเขาโรยหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมุมเกษตรก็จะ เอ่อมาสาธิตมา พาเพื่อนๆมาดูการเลี้ยงเขาต่อนะคะ ในแบบของมุมเกษตรนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงหัวแล้วก็เลี้ยงใบของเขานะคะ ให้เอ่อหัวเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เราจะได้เอาเขาไป ปลูกเพื่อที่จะดูดอกในฤดูกาลถัดไปนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นต้น แดงซ้อนนะคะ ที่มุมเกษตรเนี่ย เอ่อ ปลูกเขาไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกาปีหกสามนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะ ก็สองเดือนกว่าเนาะ เขาก็ช่อดอกของเขาดอกเขารวยแล้วนะคะ เพื่อนๆ อ่า มุมเกษตรก็จะทำการตัดช่อดอกเขาทิ้งนะคะ เป็นวิธีการ ที่เราจะเลี้ยงหัวของเขานะคะ ช่อดอกเนี่ยเราจะเอาไว้อยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตัดทิ้งก็ได้ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่มุมเกษตรก็จะทำการตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเพื่อที่จะ ให้เขาเนี่ย เอ่อ ไม่ส่งอาหารมาเลี้ยงช่อดอกนะคะ น้ำเยอะเลยนะคะ เราก็ทำการตัดทิ้งนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็จะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอ่อปลูกเขาไว้ในกระถางที่ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่สิ เป็นการปลูกเพื่อที่จะบำรุงหัว แล้วก็ใบของเขาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ไซส์กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เอ่อ อย่างน้อยเนี่ยจากหัว หัวของ อย่างน้อยเนี่ย อ่ะดูตรงนี้ อย่างน้อยนะคะ หัวจากหัวของ เอ่อว่านสี่ทิศนะคะ มาถึงขอบกระถางอย่างน้อยหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็สูงอย่างน้อยเจ็ดนิ้วนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าต้น ต้นของเขาเนี่ยต้อง เอ่อ รากของเขาต้องชอนชัยนะคะ เพื่อที่จะหาอาหารมาเลี้ยงใบของเขาเนาะ แต่ถ้ากระถางเรายิ่งใหญ่เนี่ยก็จะยิ่งดีนะคะ เพื่อนๆ โอเค ที่จริงถ้าจะเลี้ยงเขาไว้ในกระถางไซส์นี้ก็ได้นะ ไซส์นี้ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเขาไปในกระถางที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ มุมเกษตรก็จะทำการคว่ำเขานะคะ แบบนี้นะคะ นี่เห็นระบบรากของเขาไหมเนี่ย อ่า นี่คือรากของเขานะคะ เพื่อนๆ มุมเกษตรก็จะเอาเขามาใส่ในกระถางใหม่นะคะ เดี๋ยว กระถาง มุมเกษตรใส่ ขุยมะพร้าวเยอะไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเติมดินลงไปนะคะ ให้เขา เติมลงไปในช่องว่างที่ระหว่าง กระถางกับ ก้อนดินเดิมนะคะ การที่เราเปลี่ยนเขาไปไว้ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย พื้นที่ที่รากจากชอนไชก็เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ พื้นที่ที่หัวจะโตก็มากขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ปลูกเขาลงกระถางใหญ่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องทำการเปลี่ยนกระถางนะ เราก็แค่บำรุงเขานะคะ บำรุงหัว บำรุงใบของเขานะคะ แล้วก็ผ่านไปสัก สามเดือน ห้าเดือนนะคะ ถ้าหัวของเขาสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะตัดเขา ขุดเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำการตัดใบแล้วเอาเขาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ตู้เย็นสักหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเขามาปลูกใหม่นะคะ เขาก็จะสามารถที่จะให้ดอกเราได้ในฤดูถัดไปนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเทคนิคการดูแลว่านสี่ทิศนะคะ เบื้องต้นนะคะ เป็น เอ่อ เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราดูดอกเห็นดอกของเขาบ่อย บ่อยกว่าหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนๆ จริงๆแล้วพวกไม้ ไม้หัวทุกชนิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลเป็นเนี่ย ก็คือไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วเขาให้ดอกเสร็จก็คือเขาจะตายนะ ก็คือเราเลี้ยงหัวของเขาให้สมบูรณ์นะคะ เราก็จะสามารถที่จะได้ดูเขาในฤดูกาลถัดไปนะคะ เป็น เป็นแบบนี้ทุกสายพันธุ์นะคะ สำหรับไม้หัวเนาะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มๆ เดี๋ยวมุมเกษตรรดให้ดูเลยดีกว่านะคะ รดน้ำนะคะ มุมเกษตรจะพยายามไม่รดโดนแผลเขานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็เหี่ยวไปนะคะ สำหรับก้านของ เอ่อ ว่านสี่ทิศที่เราตัดไปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเวลาตัดนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องตัดนะ ก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแห้งไปเองนะคะ สำหรับช่อดอกของว่านสี่ทิศนะคะ แกลบเยอะนะคะ เขาก็จะชื้นไม่ทั่วหน้าดินนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่จริงควรจะใช้เป็น เอ่อ ฝักบัวรดน้ำนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการเปลี่ยนกระถางว่านสี่ทิศนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปอยู่กับ ต้น เอ่อ อันแซโก้นะคะ สีขาวนะคะ ที่ เราเปลี่ยนกระถางไปก่อนหน้านี้นะคะ อ่ะ ให้อยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมต้นนี้จะเป็นต้นที่มุมเกษตรเปลี่ยนกระถางเป็นต้นแรกเลยนะคะ ต้นสีขาวที่เขาบานก่อนเพื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ใบเขามาเยอะแล้วนะ อืม ใบเขามาเยอะแล้วนะคะ หัวเขาก็เริ่มที่จะพัฒนาขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงผ่านไปอีกสัก สามเดือน ห้าเดือนนะคะ เราจะมาดูพัฒนาการของเขานะคะ แล้วก็เราจะมาลุ้นดูนะคะว่าเขาจะพร้อมนะคะ พร้อมที่จะให้เราขุดแล้วก็ พร้อมที่จะให้ดอกเราในฤดูกาลถัดไปหรือยังนะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับว่านสี่ทิศนะคะ ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้นะคะ จริงๆมุมเกษตรปลูกหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ทำคลิปสองตัวนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถ้าต้นอื่นๆนะคะเขาให้ดอกยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ